บริษัท แปซิฟิก เฮลท์แคร์ ไทยแลนด์ จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายนมแพะ DG นำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ ยกระดับนมผงเด็กตลาดพรีเมียมไปอีกขั้น ตอกย้ำจุดแข็งนมแพะที่มีระบบสร้างน้ำนมอะโพไครน์เช่นเดียวกับนมแม่ ลูกขับถ่ายง่ายมีภูมิคุ้มกันดี พร้อมพัฒนาสูตรใหม่นมแพะ DG มีนิวคลีโอไทด์ช่วยพัฒนาเพิ่มภูมิคุ้มกัน เพื่อเด็กไทยแข็งแรงเติบโตสมวัย
นมแพะเนี่ยมีคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ ต่างจากนมวัวชัดเจนเลยนะครับ อยู่ สาม ประการนะครับ ประการแรกนะครับ แพะเนี่ยมีระบบการสร้างน้ำนมแบบอะโพไครน์เช่นเดียวกับนมแม่เลย อันที่สองเนี่ยนะครับนมแพะเนี่ยมีโปรตีนที่ย่อยง่ายกว่านมวัวถึง สอง เท่านะครับ แล้วก็จะช่วยเรื่องของระบบการย่อยอาหารและก็การขับถ่ายนะครับ อย่างที่สามเนี่ยนมแพะเนี่ยมีโปรตีนก่อแพ้เนี่ยน้อยกว่านมวัวถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็ช่วยลดโอกาสการแพ้โปรตีนได้ค่อนข้างเยอะครับ
การปรับสูตรและเปลี่ยนโฉมใหม่นมแพะ DG ในครั้งนี้ เพื่อยกระดับนมผงเด็กตลาดพรีเมียมไปอีกขั้น นำเข้าจากนิวซีแลนด์ และมีสารอาหารจากธรรมชาติสูงค่ะ